ค่ะปัจจุบันนะคะการออกกำลังกายนะคะเป็นปัจจัยหลักของมนุษย์นะคะซึ่งการออกกำลังกายนะคะจะทำให้สุขภาพของเรานะคะร่างกายแข็งแรงค่ะในการออกกำลังกายนะคะก็จะแบ่งเป็นกีฬาหลายๆชนิดนะคะค่ะซึ่งในกีฬาชนิดนี้นะคะสามารถเล่นได้ทั้งกีฬาโรงเรียนกีฬาสถาบันหรือกีฬาระดับนานาชาตินะคะก็จะใช้กีฬาชนิดนี้นะคะในการแข่งขันค่ะกีฬาชนิดนี้นะคะก็คือกีฬาแฮนด์บอลนะคะค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะไปรู้จักกีฬาแฮนด์บอลนะคะว่ามีทักษะการเล่นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับนักกีฬาแฮนด์บอลนะคะของสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตชัยภูมิค่ะ
ครับผมเป็นนักกีฬาจากสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตชัยภูมิครับชื่อนายเดชาแลบรุงครับ
ค่ะในวันนี้นะคะดิฉันจะ อ่าให้คุณเดชานะคะสอนทักษะการเล่นกีฬาแฮนด์บอลเดี๋ยวไปติดตามชมได้เลยค่ะ
ครับต่อไปนี้นะครับจะเป็นการ โชว์ทักษะของแฮนด์บอลนะครับ ท่าพื้นฐานนะครับคือการ fake นะครับหรือการ โยกหลอกเพื่อเข้าทำประตูนะครับครับเรามาดูแล้วก็มาชมนะครับ อันแรกนะครับเราจะ ลุกก้าวคู่ก่อนนะครับเท้าคู่ก่อนแล้วก็ โยก ไปด้วย ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็กระโดดขึ้นไปนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อยบอลเข้าประตูนะครับ ครับต่อไปจะเป็นท่าที่สองนะครับคือการทำประตูเก้าเมตรนะครับคือ จังหวะนี้นะครับให้ผู้เล่นนะครับ ให้ทำประตูโดยเร็วนะครับโดยเก้า สามจังหวะแล้วก็ขึ้นทำประตูเก้าเมตรนะครับ ครับมาดูนะครับ ครับตอนนี้เราจะมาดูท่าที่สามนะครับคือ sidearm นะครับหรือว่าคนไทยเรียกว่าลัดไก่นะครับท่านี้นะครับจะให้ผู้เล่นนะครับ เดินเข้าไปนะครับ เดินเข้าไปนะครับแล้วก็ ลำตัวของผู้เล่นกับผู้ต่อสู้นะครับจะขนานขนานกันนะครับแล้วก็ใช้มือนะครับสะบัดไป ให้เพื่อนลูกบอลเข้าประตูนะครับครับทีนี้เรามาดูนะครับทำให้เร็วนะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นทักษะการยิงประตูนะครับเรียกว่าจุดโทษนะครับ โดยสังเกตง่ายๆนะครับสังเกตที่เท้า ผู้เล่นหรือว่าคนที่จะยิงประตูนะครับ ถ้าผู้เล่นนะครับหรือผู้ยิงประตูนะครับจะยิงประตูนะครับโดยเท้าเปิดถือว่าฟาวล์นะครับแต่ว่าถ้าผู้เล่นยิงนะครับโดยไม่ขยับเท้าถือว่าลูกดีหรือว่าได้คะแนนนะครับลองมาดูนะครับ ครับกีฬาชนิดนี้นะครับเป็นกีฬาแฮนด์บอลนะครับอาจจะไม่นิยมมากนะครับ แต่ผมก็อยากเชิญชวนนะครับ ประชาชนนะครับเยาวชนนะครับ ให้หันมาเล่นกีฬาชนิดนี้นะครับ กีฬาชนิดนี้นะครับ ทั้งจะได้เพื่อนฝูงนะครับ มิตรภาพแล้วก็สิ่งที่ดีนะครับ เข้ามาเยอะแยะนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ลองหันมาเล่นแฮนด์บอลนะครับ คุณอาจจะหลงรักแล้วก็ชอบในกีฬาชนิดนี้นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นทักษะของการเล่นกีฬาแฮนด์บอลนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเรานะคะ ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ